สมหมายล่ะเนาะเซลล์สมหมายโตโยต้าบึงกาฬครับมื้อนี้กับภารกิจนำส่งรถอีกหนึ่งลำครับผมเป็นยาริส หนึ่งจุดสอง Sport Hatchback นะครับผมสีเทาดำครับนี่ลำงามนะครับผมมื้อนี้ผมอยู่บ้านโน่นสว่างนะครับบึงกาฬเท่านี้เองนะครับมาส่งรถถึงหน้าบ้านเลย คันนี้ลูกค้าเซ็นคนเดียวเลยนะครับบ่ต้องใส่คนค้ำกับ rate ที่ผมทำโฆษณาไว้นะครับผมเฮาเบิ่งกันเลยว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นไผนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ชื่อหยังครับผม
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันเมตตาค่ะ
แม่ตาอยากจะรบกวนแม่ตาฝากนะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากออกรถกับโตโยต้าบึงกาฬนะครับผมกับงานบริการเขาเป็นอย่างไรครับผม
ค่ะ แม่ก็ประทับใจดีเนาะ เพิ่นก็ดูแลใส่ใจ ถามหยังก็สงสัยหยังก็โทรถามเพิ่น มันก็ดูแลดีนะ ก็
ขอบคุณหลายๆครับผมหลังจากรับรถคันนี้ไปนะครับก็ขอให้โชคให้หมานขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับผมขับขี่สนุกมีความสุขทุกเส้นทางนะครับเซลล์สมหมายโตโยต้าบึงกาฬขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ค่ะ
ครับผมอย่าลืมนะครับผมผู้ใดสนใจที่จะออกรถกับโตโยต้าบึงกาฬนะครับติดต่อสมหมายล่ะเนาะเซลล์สมหมายโตโยต้าบึงกาฬครับผมขอบคุณครับ
อืม